วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ใน หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ ในเรื่องของการละเล่นพื้นบ้านนะคะสำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถเชื่อมโยงนะคะ การละเล่นพื้นบ้านในสมัยก่อนนะคะ หรือการดำรงชีวิตของคนในสมัยก่อนเนี่ย นักเรียนสามารถเชื่อมโยงกับปัจจุบันนี้ได้นะคะ กับสิ่งที่เราพบเห็นในปัจจุบันนี้ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูจะทำการทบทวนนะคะในสิ่งที่นักเรียนเนี่ยเรียนไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันไปอยู่2เรื่องนะคะ เรื่องแรกเนาะก็จะเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่เรียนแบบการประกอบอาชีพของผู้ใหญ่นะคะ มีอะไรบ้างที่เราเรียนไปในห้องนะคะ ก็จะมี
คุณครูครับ
1นะคะ
ผมเคยเล่นขายของครับ
เคยเล่นขายของนะคะ
หนู เคยทำขนมครกค่ะหนูเคยทำถูก
เหมือนกันครับ
ค่ะ เนาะอันนี้ก็จะเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่เรียนแบบการประกอบอาชีพนะคะ ก็จะมีหม้อข้าวหม้อแกงนะคะทำขนมครก
ผมเคยเล่นแต่น้องผมเป็นคนขายครับ
นะคะ แล้วก็
ผมก็เป็นคนซื้อ
ครับ แล้วก็จะเป็นการเล่นขายของอย่างที่จัสเปอร์บอกเนาะอันนี้ก็เป็นการสมมุตินะคะ สมมุติเล่นประกอบอาชีพขายอันนั้นขายอันนี้นะคะ ทีนี้เรื่องที่สองที่เราเรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วก็คือ การละเล่นพื้นบ้านที่เรียนแบบผู้ใหญ่นะคะ ต่างจากอันเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้จะเป็นการประกอบอาชีพ อันนี้จะเป็นการเรียนแบบผู้ใหญ่ การเรียนแบบผู้ใหญ่นะคะ ก็คือการ เล่นนะคะ หรือแสดงบทบาทสมมุติ ว่าตัวเองเป็นคนนั้นคนนี้นะคะ มีการละเล่นอะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็นการละเล่นพ่อแม่ลูกนะคะเป็นการแสดงบทบาทสมมุตินะคะว่า เพื่อนกับเพื่อนกับน้องหรือกับพี่จะเล่นกับใครก็ได้คนนี้เป็นพ่อ คนนี้เป็นแม่ หรือคนนี้เป็นลูกนะคะ ได้หมดแล้วก็การละเล่นเลี้ยงน้องนะคะ แสดงบทบาทสมมุติเป็นพี่เป็นน้องนะคะ เล่นกันสองคนก็ได้นะคะ และ3การละเล่นเข้าทรงแม่สีนะคะ เป็นการละเล่นเรียนแบบผู้ใหญ่นะคะ สมมุติว่าตัวเองเนี่ย เข้าทรงเนาะแล้วก็ลำใช่ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วเปิดให้ดูแล้ว
เล่นกับพี่เป็นแม่กับลูกหนูเล่นเคยเล่นกับพี่
ใช่ เด็กๆก็คงจะเคยเล่นกับพี่เล่นกับน้อง นะคะ สมมุติเคยสมมุติเล่นมาแล้วตอนเด็กๆใช่ไหม
จิต ชาติใจ
ใช่ไหมเคยสมมุติกันมาแล้วเนาะคราวนี้โอเคค่ะ คราวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
จิตชาติ
ค่ะ โอเค วันนี้นะคะคุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการละเล่นพื้นบ้านในแต่ละภาค ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าการละเล่นพื้นบ้านในแต่ละภาคเนี่ยเป็นอย่างไร นักเรียนมาดูความหมายก่อนนะคะ การละเล่นพื้นบ้านในแต่ละภาคเนาะตรงนี้ก่อนเนาะ เป็นการแสดงออกถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ซึ่งมีอยู่ทั่วทุกภาคในประเทศไทยเลยนะคะ แล้วคุณครูก็นำภาพของแต่ละภาคมาฝากนะคะเป็นเอกลักษณ์ของภาคนั้นๆเลย ทีนี้คุณครูมีคำถามนะคะ คุณครูมีคำถาม นักเรียนคิดว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ภาค นักเรียนต้องตอบตรงนี้ให้ได้ก่อน
มีสี่ ภาคครับ
มีสี่ภาคมีสี่ภาค
มีสี่ภาค
มีภาคอะไรบ้างคะ
สี่ภาคครับ สี่ภาค
มีภาคอะไรบ้างคะ
ภาคกลาง
ภาค
ภาค
อีสานภาคเหนือภาค
เหนือครับภาคเหนือ ภาค
ครับ
ใต้เหนือ
เหนือภาคตกเฉียงเหนือ
ครับ
ภาคเฉียงเหนือภาคตะวันออกเฉียงใต้
ครับ เหนือ ภาคใต้ค่ะ
ภาคใต้มาภาคเหนือ มีอีกไหมคะ
ภาคตะวันตกเฉียงเหนือภาคตะวันตกเฉียง
ภาคตะวันตกเฉียงเหนือโอ้โหมาจากไหนเนาะ
ใต้ ภาคตะวันออกครับ
ภาคใต้ ภาคตะวันออกโอ้โห นะคะประเทศไทยนะคะประเทศไทยขอเฉลยเลยเพราะว่ามีแทบทุกภาคเลยนะคะเมื่อกี้ ประเทศไทยของเรานะคะมีทั้งหมด4ภาคนะคะดังนี้ดูว่ามีภาคที่นักเรียนพูดมาเมื่อกี้ไหมนะคะ1นะคะก็คือภาคเหนือ
คุณครูค่ะทำไม
นะคะ
ครูมัน หลุดคะ
หลุดอยู่เหรอลูก เดี๋ยวรอดูสักครู่นะคะคุณครูหลุดไหมคะคนอื่นนักเรียนคนอื่นคุณครูหลุดไหมเอ่ย โอเคไหม
เยอะ
ค่ะ
โอเคดีไหม
ปกติเลยค่ะปกติ
ปกติโอเคค่ะโอเคถ้าปกติขอต่อนะคะ มีภาคเหนือนะคะภาคเหนือไปแล้วหนึ่ง ภาคกลางค่ะภาคกลางไปแล้ว ต่อไป ภาคใต้นะคะและสุดท้ายคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะหรือภาคอะไรเอ่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือ ภาค
อีสาน
ภาคอีสานค่ะ
อีสานถูกต้องค่ะหรือภาคอีสานของเรานั่นเองนะคะประเทศไทยเรานะคะมีทั้งหมด4ภาคตามนี้เลยนะคะคราวนี้นักเรียนมาดูภาคแรก ภาคแรกนั่นก็คือ ภาคเหนือนะคะภาคเหนือคุณครูนำแผนที่นะคะของภาคเหนือมาให้นักเรียนดูเนาะนักเรียนคิดว่า จังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือตามที่นักเรียนดูแผนที่เนี่ยน่าจะเป็นจังหวัดไหนคะ
จังหวัดเชียงใหม่อะครับ
ไม่
เชียงใหม่เจ้าใช่ไหมคะ ภาคเหนือนะคะก็จะเป็น โอ้เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะคะลำปางนะคะเด็กๆ
จ้า ชุดตัวที่หนูอยากได้
ก็จะเป็นแบบเจ้า ร้องเพลงแล้ว
ตัวที่หนูอยากใส่กูกลัวชิซึมีได
เดี๋ยว เดี๋ยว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 ปรมิน
้
ปรมินอย่าเพิ่งร้องเพลงครับผมนะคะ โอเคเรียนก่อนนะคะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะ ภาคเหนือนะคะก็จะมีประมาณนี้คราวนี้การละเล่นนะคะที่เป็นการละเล่นที่ขึ้นชื่อของภาคเหนือเลยนะคะคือ การละเล่น กำปุกกำปุ๋ย นักเรียนลองอ่านให้คุณครูฟังสิ การละเล่นอะไรเอ่ย คนหนึ่งคนหนึ่งแอนฟิลก็ได้
การละเล่นตำปุตำปุย
ปุ๋ยครับ
ถูกต้องครับนะคะชื่อของเขาเนี่ยก็จะออกแบบเหนือเหนือหน่อยนะคะทุกคนกำปุกกำปุ๋ยนะคะคราวนี้นะคะการละเล่นเนี้ย เล่นอย่างไรนะคะจะเล่นคล้ายๆกับ จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะเลยนะคะก็คือทุกคนเนี่ยก็จะมานั่งล้อมรอบกันนะคะ นั่งล้อมรอบกันเป็นวงกลมเสร็จแล้วนะคะก็จะเอากำปั้น ลงมานะคะเสร็จแล้วก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่จะเป็นคนร้องเพลง
ดีครับ
ร้องเพลงครับครับผมครับผมนะคะคนที่มาทีหลังนะคะเรียนตามสไลด์เลยนะคะ ทีนี้ ต่อนะคะนะถึงไหนแล้วล่ะ นะคะก็เอากำปั้นลงทีนี้แล้วก็
แบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะเอากำปั้นลงนะคะทุกคนก็เอากำปั้นลงเสร็จแล้ว
แล้วก็ แตะ
เพื่อนก็จะแตะมือนะคะร้องเพลงไปเรื่อยๆนะคะตีมือไปเรื่อยๆตีมือเพื่อนไปเรื่อยๆจนถึงจังหวะสุดท้ายของเพลง คนที่ โดนตีมือจังหวะสุดท้ายของเพลงนะคะคนนั้นต้องเอามือออก เอามือออกไปเรื่อยๆจนได้ผู้ชนะเพียงคนเดียวฉะนั้นการละเล่นนี้นะคะไม่มีอุปกรณ์ในการเล่นใช้มือ นะคะใช้มือนะคะโอเคจบไปการละเล่นของภาคเหนือต่อไปนะคะก็คือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเรานะคะซึ่ง แผนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเราเนี่ยนะคะก็จะมีดังนี้ก็คือมีจังหวัดอะไรคะ มหาสารคามนะคะที่เราอยู่เนาะเราอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช่ค่ะเราอยู่ในภาคอีสานนะคะขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะคะนักเรียนตอบคุณครูมาว่า
จังหวัดเราเลย
จังหวัดไหนในภาคอีสานเนี่ย ใหญ่ที่สุดให้นักเรียนดูแผนที่ประกอบค่ะ
ภาคอีสานก็
นครราชสีมาครับนครราชสีมา
ให้นักเรียนดูแผนที่ประกอบ
สารคาม
ให้นักเรียนดูแผนที่ประกอบนะคะนักเรียนคิดว่าจังหวัดไหนใหญ่ที่สุด
นคร ผมรู้แล้วครับว่าจังหวัดนครราชสีมา
นครราช
นครราชสีมา
นะคะอ่ะ
นครราชสีมาครับ
นครราชสีมาครับ
ครับนั่นก็คือถูกต้องครับผมนะคะนั่นก็คือจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะเพราะว่าดูจากแผนที่สังเกตดูแล้วใช่ไหมคะก็คือจะมี
โคราช
พื้นที่ที่มากกว่าเพื่อนเลยใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูกันว่าการละเล่นของภาคอีสานเนี่ยคืออะไร อ่ะ นี่มาแล้ว การละเล่นแย้หลงฮูคำว่าฮูในภาษาอีสาน แปลว่าอะไรคะ ฮู แปลว่าอะไรถ้าเปรียูบ
ร ค่ะ
คือรูครับรู
รูครับ
รูครับรู
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับถูกต้องครับผมคำว่าฮูในภาษาอีสานนะคะ
เพราะว่าเราเป็นคนภาคอีสาน
คือคำว่ารู ถูกต้องนะคะทีนี้คำว่าแย้แย้คืออะไร แย้ แย้คืออะไร ก็คือ ตัวแย้ใช่ไหมคะถ้าใครที่ไม่เคยเห็นนะคะคุณครูนำภาพมาฝาก เห็นไหมคะตัวสี น้ำตาลแล้วก็จะมีสีส้มๆอยู่ด้านข้างเห็นไหมคะ เห็นเนาะเห็นไหมเห็นไหมอ่ะตัวนี้เลยนะคะเขาเรียกว่าตัวแย้นะคะทีนี้วิธีการเล่นนะคะ
นี่เหรอคะ
ก็ใช่ค่ะตัวนั้นถูกต้องค่ะกำปั้นคราวนี้นะคะวิธีการเล่นนะคะเขาก็จะเล่น
งั้นหนูชื่อข้าวปั้นนะ
ข้าวปั้นใช่ใช่คุณครูเรียกผิดเหรอเอา sorry sorry ค่ะอ่ะทีนี้ นะคะวิธีการเล่นจะเล่นคล้ายๆกับ เก้าอี้ดนตรีนะคะแต่ว่าจะไม่ได้ใช้เก้าอี้นะคะจะใช้เป็นการขุดหลุมแทนฉะนั้นต้องไปเล่นตรงที่มีดินทรายนะคะต้องไปเล่นตรงที่มีดินทรายอ่ะเขาก็จะขุดหลุมสักประมาณ 4-5 หลุมนะคะพอขุดหลุมเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องวิ่งวิ่งวิ่งร้องเพลงนะคะมีคนนึงร้องเพลงให้นะคะหรือเปิดเพลง นะคะเสร็จแล้วถ้าเพลงหยุดที่ตรงไหนใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ย คนไหนที่นั่งหลุมไม่ทัน คนนั้นก็โดนออกไปจากการเล่นนะคะคราวนี้เราก็ถม เอาดินทรายถมหลุมให้ลดลงไปเรื่อยๆจนเหลือผู้ชนะเพียงคนเดียว นะคะจนเหลือผู้ชนะเพียงคนเดียวคล้ายๆกับเก้าอี้ดนตรีไหม คล้ายไหมคะ คล้ายไหม รู้สึกว่าคล้ายไหม
คล้ายครับ
คล้ายกันค่ะเล่นคล้ายๆกันเลยนะคะอันนี้ก็เป็นการละเล่น แย้หลงหู ต่อไป อันนี้นะคะก็คือภาคกลางเรามาที่ภาคกลางแล้วนักเรียนดูซิว่าจังหวัดไหนที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลาง ดูซิถ้าเรามองจากแผนที่นะคะเรามองจากแผนที่
ผมว่า
เราคิดว่าภาคจังหวัดไหนคะ
หนูว่ากำแพงเพชรค่ะ
ดูดีๆดูดีๆก่อนใกล้
ผมว่า
มี
ว่านครสวรรค์ว่า
กรุงเทพ
อ่า
นครสวรรค์หรือว่า
ใกล้เคียงใกล้เคียงกันมากใกล้เคียงกันมากนะคะดูจากพื้นที่แล้วเพราะว่ามีการแบบ
นครสวรรค์ ปูนค่ะ
ลพบุรีครับลพบุรีลพบุรี
เพชรบูรณ์
อ่ะ
เพชรบูรณ์ค่ะ
อันนี้ก็
เพชรบูรณ์ค่ะ
ใช่ไหมคะ
นครสวรรค์ค่ะ
ใกล้เคียงมากเลย
พิจิตรอาจจะได้ครับพิจิตร
ระหว่าง ระหว่างกำแพงเพชรนครสวรรค์แล้วก็เพชรบูรณ์นะคะมีพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่นะคะใกล้เคียงกันมากนะคะอ่ะแน่นอนว่าภาคกลางจังหวัดที่นักเรียนน่าจะรู้จักดีน่าจะเป็นกรุงเทพมหานครใช่ไหมคะเนาะอ่ะทีนี้อั่งเปาครับลบหน้าจอให้คุณครูด้วยครับ อ่ะลบให้หน่อยลบให้หน่อยเดี๋ยวจะเปิดหน้าถัดไปแล้ว อ่ะ โอเคครับขอบคุณครับ ได้นะคะ การละเล่นนะคะที่ขึ้นชื่อของภาคกลางเลยนะคะเด็กๆก็คือการละเล่นปิดตาตีหม้อ การละเล่นปิดตาตีหม้อนะคะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคะอันไหนใครตอบคุณครูได้ว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
ผมเคยเห็นนะคะผมเคยเห็น
ผมเคยเห็น
แล้ว ก็
บางคนก็เคยเล่นใช่ไหมคะมีหนึ่งก็คือหม้อใช่ไหมคะหม้อหนึ่งใบ
ผมเคยเห็นแค่บอกแค่ให้คำใบ้เพื่อนเพื่อนก็จะเดินไปตรงนั้น
ถูกครับถูกต้องครับอั่งเปาใช่เลยครับอ่ะมีหม้อนะคะอุปกรณ์ต้องมีหม้อนะคะสำคัญมากแล้วก็มีไม้นะคะเสร็จแล้วต้องมี
ออก
ผ้าปิดตาด้วยใช่ไหมคะคราวนี้ ผู้เล่นต้องมีเพียงคนเดียว ทีเนี้ยคนอื่นจะเป็น เขาเรียกว่าคอยใบ้ให้เพื่อนว่าเอาไปทางซ้ายทางซ้ายหรืออ่ะขวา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 ซ้ายซ้ายซ้ายกลางกลางอะไรอย่างเงี้ย ที่เหลือจะเป็นผู้ใบ้นะคะ
ถ้ามีการแก้ค่ะ
ผู้ใบ้เพื่อน ใช่แล้วก็มีการแกล้งเพื่อนใช่ไหมคะเพื่อความสนุกสนานนะคะเพื่อความสนุกสนาน เนาะอ่ะโอเคต่อไปค่ะก็คือ ภาคใต้เด็กๆอ่ะภาคใต้นักเรียนดูซิว่า จังหวัดไหนที่ใหญ่ที่สุดนักเรียนดูซิ ดูตามแผนที่เลยค่ะ
นครศรีธรรมราชครับ
ดูดีๆดูดีๆคิดว่าจะเป็น
ครับ
จังหวั
จังหวัดไหนคะ
ดสุราษฎร์ธานีครับ
อ่า
สุราษฎร์
สุ
นครศรีธรรมราช
ธานีครับ
ราษฎร์ สุราษฎร์ธานีนะคะอ่านแบบนี้นะคะจังหวัดนี้นะคะอ่ะรู้สึกว่าพื้นที่เขาน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วในภาคใต้ใช่ไหมคะ คราวนี้นะคะ
ใช่
ภาคใต้เนาะการละเล่นที่ขึ้นชื่อเลยคือ การละเล่นกะลอกชิงโพงหรือกะลอกเปลี่ยนโพงนั่นเองนะคะวิธีการเล่นก็คือสมมติว่าตัวเองเป็นกระรอกนะคะเปลี่ยนโพงไปเรื่อยๆนะคะโดยจะมี ผู้ตัดสินหนึ่งคน ผู้ตัดสินหรือผู้ตรวจสอบนั่นเองตรวจสอบว่าเปลี่ยนทีมไหมนะคะอีกคนนึงนะคะก็คือจะเป็นคนสั่งให้เปลี่ยน สมมตินะคะให้นักเรียนนึกถึงวันนั้นที่เราเล่นตอนที่อยู่ลูกเสือ ให้นักเรียนจับคู่สองคนจำได้ไหม จับคู่สองคนแล้วหนูต้องวิ่งไปหาคู่สองคนนะคะใครก็ได้จับคู่สองคนถ้าใครไม่มีคู่ก็ต้องออกมายืนข้างนอกใช่ไหมคะทีนี้ก็ต้องสั่งเปลี่ยน จับคู่3คนนะคะนักเรียนก็ต้องเปลี่ยน ไปจับคู่เพื่อน3คน นะคะถ้าใครไม่มี กลุ่มอยู่นะคะก็ต้องออกมายืนข้างนอกแล้วแต่คำสั่งว่าจะให้จับคู่กี่คน3คน4คน5คนก็แล้วแต่นะคะแต่ทีนี้สิ่งที่สำคัญคือ
อ๋อครูขาหนูรู้แล้ว
คิดออกแล้วใช่ไหมคะคิดออกแล้วใช่ไหมแต่ที่สำคัญก็คือ
ใช่ค่ะ
ห้ามอยู่ทีมเดิม ห้ามอยู่ทีมเดิมต้องเปลี่ยนทีม นะคะถ้าใครไม่เปลี่ยนทีมยังอยู่ที่ทีมเดิมนะคะคนนั้นก็คือผิดกฎกติกานะคะอันนี้ก็คือเป็นการละเล่นกระลอกชิงโพงหรือกระลอกเปลี่ยนโพงนั่นเองนะคะโอเค ทีนี้นะคะวันนี้เราก็เรียนไปทั้งหมด4ภาคการละเล่นของแต่ละภาคไปแล้วทีนี้นักเรียนเอาหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาหน้าที่113เปิดไปเลยนะคะ113กิจกรรมที่64นะคะเพราะว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ครับ113สัปดาห์ที่แล้วคุณครูพานักเรียนทำข้อที่1ถึง6ไปแล้วจำได้ใช่ไหม คุณครูพาทำข้อที่1ถึง6ไปแล้วนะคะวันนี้คุณครูจะพาทำข้อที่7 8 9 10นะคะ7 8 9 10 4ข้อวันนี้เราทำแค่4ข้อแค่นั้นเลยแล้วก็ปิดจ็อบเลยนะคะ เตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเนาะ เจอหรือยังคะใครยังไม่เจอ มีใครลืมแบบฝึกหัดไว้ที่โรงเรียนไหมคะ
อ๋อที่ผมจำได้เราทำยังไม่เสร็จ
ข้อ1ถึงข้อ6ใครยังไม่เสร็จ ข้อ1ถึงข้อ6ใครยังไม่เสร็จเอ่ย มีไหม คุณครูพาทำไปแล้วในคาบในห้องนะคะ ทีเนี้ยวันนี้ทำแค่ 4ข้อ
ตอนที่ครู
ค่ะ
ตอนที่ครูสอนแล้วครูสอนเสร็จหนูก็
จับ
ครูตุ๊กตาขาหน้าที่เท่าไหร่นะ
เป็นเลขอะไรนะ
ค่ะ
คะ
113ค่ะ
103
113 4ข้อค่ะ4ข้อวันนี้ทำต่อ4ข้อนะคะ7 8 9 10แค่นี้ นะคะเพราะว่าข้อ1ถึงข้อ6เราทำกันไปแล้ว เจอหรือยังคะ เจอหรือยัง เจอแล้วใช่ไหม อ่ะถ้าเจอแล้วนะคะ คุณครูจะสุ่มถามเนาะใครตอบได้ตอบเลยนะคะ ข้อ7ข้อ7ข้อ7การละเล่นพื้นบ้านของภาคเหนือ คืออะไรคะ ของภาคเหนือ คืออะไรคะ
กำ กำปุกกำปุยค่ะ
เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะเขียนลงไปเลยนะคะ เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ
หน้าที่เท่าไหร่ครับ
ยังไม่เจอเหรอครับจัตเปอร์113ครับ
113
ใช่ค่ะ113ค่ะ นะคะ113นะคะ เจอหรือยัง เจอแล้วเนาะต่อไปคนอื่นบ้างนะคะคนอื่นตอบบ้างเนาะต่อไปข้อ8นะคะการละเล่นพื้นบ้านของภาคอีสานคืออะไร คืออะไร
แย้หลงหู
พูดเป็นภาษาอีสานให้ฟังหน่อยสิ
แย้หลงแย้
ยังไม่
แย่หลงหู
สำเนียง
แย่หลง
แย่
สำเนียงเป๊ะมากนะจ๊ะ
แง่ลงหู
ได้ค่ะเขียนลงไป
แง่หลงหู
เดี๋ยวขอสำเนียงเป๊ะๆหน่อยเร็ว
แย่หลงหู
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 เยี่ยมมากสุดยอดครับ
แย่แย่
มากนะคะสมกับเป็น
แย่หลงหู
คนอีสานที่แท้ทรูนะคะ สมกับเป็นคนอีสานที่แท้ทรูนะคะ หลงหู้หลงหู้ หลงหู้หรือว่าหลงรู หลงรูนั่นเองนะคะ
แมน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 
ตั้งหู
ต่อไปต่อไป
กระรอกชิงโพง แย่แย่
ต่อไปภาคกลาง
ชิงโพงกระรอกชิงโพงครับ
ภาคกลาง
กระรอกชิงโพง
ภาคกลาง
มีกระรอกชิงโพงค่ะ
การละเล่นพื้นบ้านของภาคกลาง
ปิดตาตี ค่ะ
ถูกต้องค่ะเอพิว
กระรอกชิงโพง
เอาใหม่ การละเล่นพื้นบ้านของภาคกลางคือ
ปิดตาตีมอค่ะ ตา
ถูกต้อง
ตีมอ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะหนูกำลังสับสนอะไรกันอยู่เหรอคะ
ปิดตา
ปิดตาตีมอปิดตาตีมอ
ตีหม้อ ปิดตาตีหม้อ ปิดตาตีหม้อ
อันนี้ภาคกลางเด้ภาคกลางก็อยู่ทางกรุงเทพเด้เออ
อ๋อปิตาตีหม้อผมขอพูดเป็นภาคกลาง
ใช่ค่ะ นี้ต่อไปสุดท้ายนะคะข้อ10การละเล่นพื้นบ้านของ
กระรอก ชิงโพง
ภาคใต้
ชิงโพงชิงโพงกระรอกชิงโพง
ภาคใต้ค่ะ
กระรอกชิงโพง
เออ ไหนไหนลองพูดเป็นภาษาใต้ให้ฟังหน่อย
อโลกชิงโผ
กระรอกชิงโพง
ภาคภาษาใต้
ผมขอพูดเป็นภาคใต้อันนี้
กระรอก โพงกระรอกชิง
ผมจะพูดเป็นภาคใต้กระ
โพง กระรอกชิงโพงกระรอกชิงโพง
รอก กระรอกชิงโผ
อ๋อเหรอ อันนี้ภาษาใต้เราแม่นบ่ ภาษาใต้แล้วใช่ไหม ภาษาใต้แล้วใช่ไหม ใช่ไหม
บ้าหัว
โอเค โอเค กระรอกชิงโพงนะคะ ทีนี้นักเรียนเขียนเสร็จหมดแล้วนะคะ ถ้าเสร็จหมดทุกคนแล้วคุณครูจะทำการ capture
ผมเขียนเสร็จแล้ว ผมเขียนเสร็จแล้ว
โอเค คุณครูจะทำการ capture นะคะ ภาพ ผลงานหน้านี้ทั้งหมดนะคะ ถ้าใครเสร็จแล้วใส่สติกเกอร์อีโมจิให้คุณครูหน่อย คุณครูจะได้รู้ว่าทำเสร็จแล้วนะคะ ใส่สติกเกอร์อีโมจิเลยนะคะ โอเค